บรรยากาศยามเช้าเช้านี้ที่สุรินทร์นะคะเพื่อนๆเราพาเพื่อน FC มาชม ทุ่งหมอกตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกากว่าๆแล้วนะคะ ที่สุรินทร์ก็ยังมืดครึ้มไปด้วยไอหมอกนะคะเพื่อน มองไปข้างหน้านะคะเพื่อน FC ให้ดูในถนนนะคะ ขณะนี้เรายืนอยู่ที่ถนน214แต่ว่า มองไป ไม่สุดสายตาก็จะเป็นหมอกนะคะเพื่อนๆ FC วันนี้เหมือนกับอากาศหนาวเราก็เลยนอนนะคะ พอดีลูกชายโทรศัพท์บอกว่าแม่ ออกไปดูข้างนอกมาดูบรรยากาศ ยามเช้าเต็มไปด้วยทุ่งหมอกเลยนะคะเพื่อน FC อันนี้เรายืนอยู่ที่ถนน214นะคะ หันหน้าไป ทางทิศเหนือนะคะเพื่อน ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ไม่รู้ว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นนะคะเพื่อน แต่เต็มไปด้วยทะเลหมอกเลยนะคะวันนี้ พิกัดเรายืนอยู่ที่ถนนทางหลวงนะคะแขวงทางหลวงสุรินทร์นะคะ สำนักงานเขตแขวงทางหลวงสุรินทร์ เดี๋ยวเราจะ ย้ายที่ไปที่อื่นนะคะเพื่อน จะไปดูบรรยากาศที่อื่นว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกากว่าเศษแล้วนะคะก็ยังไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะคะเพื่อน FC อันนี้เราหยุดที่จุดถนนนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่จุดทุ่งนานะคะเพื่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่นี่ก่อนนะคะ ฝนไม่ตกนะคะแต่ว่าเป็นหมอกนะคะยามเช้านะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆมันขณะนี้เวลา 7:21 น.นะคะเรายืนอยู่ที่ ทุ่งนะคะทุ่ง เขตจะออกไปทุ่งนานะคะเพื่อนเราขับรถมา ข้างปั๊มปตท.นะคะมาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ เราไม่รู้ว่าเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรขึ้นมานะคะเพื่อน ยังไม่เห็น แสงอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนที่สี่ แล้วก็มองไม่เห็นต้นไม้เลยนะคะ สุรินทร์ตอนนี้เต็มไปด้วยทุ่งหมอกเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเดินให้ดูนะคะ มองไม่เห็นอะไรข้างหน้าเลยที่เป็นเงาตะคุ่มเราเห็นแต่ระยะ50 เมตรเองนะคะเพื่อนนอกนั้นเรามองไม่เห็นทั้งเวลานี้เป็นเวลากลางวันนะคะ 7:30 น.นะคะ เวลานี้นะคะ หมอกก็ยังลงหนาอยู่เลยนะคะเพื่อน เอา ปรากฏการณ์หิมะตกที่สุรินทร์เรานะคะเพื่อน FC สวยงามมากเลยนะคะ เรามองไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะยังไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ อันนี้เราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเราอยู่ตรงท้องทุ่งนะคะตรงนี้ พิกัดทางทิศเหนือนะคะเราดูบรรยากาศนะคะเพื่อนก็จะเห็นเป็นเงาตะคุ่มเราสามารถมองเห็นแต่ใกล้ๆเองนะคะ ระยะ50 เมตรนอกนั้นเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะเพื่อน FC นี้เราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ค่ะ หมอกลงยามเช้า พี่ๆก็มาออกกำลังกายกันนะคะ แต่ได้เราไม่ได้มาตอน6 โมงนะคะตอนเช้าเพราะว่า อากาศวันนี้มันเย็นเราก็เลยจะถือโอกาสนอนนะคะเพื่อน แต่พอดีลูกชายบอกว่าแม่ไปดู ตอนเช้า หมอกลงเยอะมากนะคะ เนี่ย ดูเหมือนว่าหมอกจะหนาลงทุกทีนะคะเพื่อน FC มอเตอร์ไซค์เราจอดอยู่ตรงนั้นมองไม่เห็นเลยนะคะเกือบมองไม่เห็นเลยนะคะเพื่อน FC เราไม่รู้นะคะว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะเช้านี้ที่สุรินทร์นะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นเหมือนกับ ที่สุรินทร์หรือเปล่านะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพประมาณสัก8 นาทีนะคะเพื่อน FC ให้ดูบรรยากาศว่าเราจะเห็นพระอาทิตย์ไหมวันนี้นะคะ ก็ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะเพื่อน ค่ะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สุรินทร์เรานะคะ เช้านี้ที่สุรินทร์นะคะ จนจะ8 นาฬิกาแล้วนะคะ เรายังไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะคะ เราสามารถมองเห็น ต้นไม้ตะคุ่มระยะ จะ100 เมตรนะคะเกือบจะ50 หรือ100 เมตรประมาณนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะคนที่เดินไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมองไม่เห็นแล้วนะ เพราะว่าจะมืดไปหมดด้วยหมอกเลยนะคะเพื่อน <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะคะ ปรากฏการณ์นี้ที่สุรินทร์นะคะเพื่อน FC ว้าว ครับมองดูเหมือนกับทุ่งฝนเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ฝนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ปรากฏการณ์อะไรนะคะ ฟ้าถึงหม่นขนาดนี้นะคะเพื่อน FC สวยงามมากเลย เหมือนกับจะมีแดดออกแต่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ ยิ่งสายมายิ่งหมอกเยอะนะคะ นี่เราเดินเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นว่า เวลาหมอกมากระทบต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นเงาได้สวยงามเลยนะคะเพื่อน อันนี้คือธรรมชาตินะคะ เราให้ดูข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นเงาแบบนี้นะคะเพื่อน FC เห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนกนะคะ สวยงามนะคะเพื่อน ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะคะ ที่มีบรรยากาศแบบนี้มาให้ชมนะคะเพื่อน FC เรามา บันทึกภาพ แห่งความทรงจำนี้ไว้นะคะเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะเพื่อน FC ที่เต็มไปด้วยทุ่งหมอก เกือบจะ8 นาฬิกาแล้วนะคะ ยังไม่มี พระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็ยังเต็มไปด้วยไอหมอกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้พาเพื่อนๆ FC มาชม ทุ่งหมอกนะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามเช้านี้ที่สุรินทร์นะคะเพื่อน ก็สำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ ช่วยขอฝากเพื่อนๆช่วยชมโฆษณาให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ